ฝากพี่ช่วย confirm สำหรับคนที่ยังไม่เคยแบบ จะสั่งจะส่งครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะเสียไหมอะไรไหมพี่ confirm ให้หน่อย
ไม่เสียค่ะ อร่อยมาก3 วันนะวันก่อนอ่ะ
นี่
รสชาติยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ
คือแบบยำแบบเนี้ยเรียบร้อยแล้วแล้วหนูพากลับไปให้แม่ใช่ไหมแม่ยังบอกว่าอร่อยนั่นแหละเราเลยแบบสั่งออนไลน์ยอมเสีย350
โอ้โห ยำยกร้านกระท้อนนะครับไม่ใช่1,500สิ
ใช่อันนี้ไม่เอาอันนี้ลูกค้าไม่เอาไข่แดงกับไข่เยี่ยวม้าเค็มนะเราก็จะเพิ่มเป็นกุ้งสดกับกุ้งสุกเข้าไปให้นะคะ
บวก เป็นเท่าไหร่ครับพี่
จะบอก อันนี้ก็บวกกระท้อนด้วยจะเป็น 1,550 บาทจ้า
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับ นี่ มากี่รอบแล้วมากี่รอบ3 รอบแล้ววันนี้มาจัดอะไรครับ
สาม ยกร้านค่ะ
ยกร้านกระท้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ยกร้านไม่ใช่ยกร้านใส่กระท้อนอย่าบอกยกร้านกระท้อน
ยกร้านก็อลังอยู่แล้ว อ๋อยกร้านใส่กระท้อน
เอาไปทั้งร้าน
พูดไม่หมด
เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากสำหรับวันที่10ถึง12สิงหานี้นะครับเจอกันที่เซ็นทรัลศาลายานะครับ3วันเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่อยากรอก็มาเจอเจ๊หนึ่งได้ที่ประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่า search ใน Google Map ก็ได้นะครับร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ชอบหวานชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบแซ่บแบบไหนก็บอกเจ๊หนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่า
บางคนนี่เผ็ดแบบ
ใช่
ในออนไลน์เผ็ดแล้วเผ็ดเผ็ดร้องขอชีวิต
เพราะว่าเจ๊หนึ่งจะทำน้ำยำหม้อต่อหม้อนะครับ อลังแน่เจ๊หนึ่ง กระท้อนเจ๊หนึ่งใช้พันธุ์อะไรครับ
ถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกิน
เจ๊หนึ่งใช้กระท้อนพันธุ์อะไร
พันทองกำมะหยี่ค่ะ
ทองกับมะหยี่นะ
กระดาษทิชชู่อยู่ไหน ทำไมไม่เอาห่อใหม่ขึ้นมาให้
อยู่ตั้งแต่วันที่ 29 30นะ
เดินแทนในนี้ไปเลยนะ
เดือนนี้นะจ๊ะ
ที่ส่งไปใหญ่ไหมก็ใหญ่
ใหญ่
บ้านเราอยู่ในตลาด
อ๋อเคยจะส่งต่างจังหวัดด้วย
แล้วก็มากินที่ร้านด้วยน้องสาวมา
อ๋อ หลังบ้านหน้าบ้าน
ใช่
ไปนครเนอะ
ลูกค้าอยู่ทุ่งสงค่ะ
ต้องบอกเป็นครั้งแรกที่ทำยกร้านใส่กระท้อนนะเจ๊หนึ่ง เพราะว่าปกติยกร้านก็อลังอยู่แล้วนะ คนตายกินแซ่บ <laughs> ตั้งแต่วันอังคารที่จะถึงนะครับเจ๊หนึ่งไม่หยุดเลยเนาะ
หยุดจ้ะหยุดทุกวันจันทร์
หยุดไปวันจันทร์นะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับไปทินนะ
<laughs> มันมีงานตรงนี้นะคะมาได้ทุกวันอยู่ที่เดิมนะ
วันที่29 30ปกติไม่หยุดนะครับแต่เราหยุดไปทำแบบ มีธุระนะเจ๊หนึ่งนะ โห
แม่บอกได้กลิ่นหอมแล้ว ปลาร้าโชยขึ้นจมูกแล้วแม่นะ
ปลาร้าบวกกับกระท้อน
กลิ่นหอมไปถึงทุ่งส่งแล้ว
เขาบอกตั้งใจมาหาเจ๊หนึ่งเลยเนี่ย
<laughs> อะไรนะคะแม่ ดีไม่มาศุกร์เสาร์นะคนเยอะอีก
ฝากพี่ช่วย confirm สำหรับคนที่ยังไม่เคยแบบ จะสั่งจะส่งครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะเสียไหมอะไรไหมพี่ confirm ให้หน่อย
ค่ะ ไม่เสียค่ะอร่อยมาก3 วันนะวันก่อนอ่ะ
ขอบคุณมากนี่
รสชาติยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แพ็คอย่างดี
เพราะเราไม่กล้า confirm ต้องให้ลูกค้าคนที่แบบเคยสั่งแล้ว
ไม่ใช่หน้าม้านะอันนี้มาจริง <laughs> ไม่หน้าม้ามาจริง
ไกลสุดก็ลาวนะไปถึงลาวนะเจ๊หนึ่ง แต่ข้ามฝั่งมารับที่ไทยนะ โอ้ย นี่ยังไม่ได้ไข่ยังไม่ใส่ไข่นะหมึกไข่ไข่ปลายังไม่ใส่นะ
เพราะวันนั้น
หมดเหรอ
ขนาดวันนั้นอ่ะหนูกินกันกี่คนนะประมาณ
หมดไหม
6-7 คนอ่ะไม่หมดแล้วคือแบบยำแบบเนี้ยเรียบร้อยแล้วแล้วหนูพากลับไปให้แม่ใช่ไหมแม่ยังบอกว่าอร่อยนั่นแหละเราเลยแบบสั่งออนไลน์ยอมเสีย350แต่ว่ารอบเนี้ยคือแบบว่าเราอ่ะขับรถมาเองเพื่อเนี้ยเพราะแม่บ่นตลอดว่า
แม่บ่นตลอด
ใช่ว่าอยากไปกินเจ๊หนึ่งอยากไปกินเจ๊หนึ่ง
อยากกิน แม่อยากเจอเจ๊หนึ่ง
อ๋อ
แล้วหนูก็เลยแบบโอเคไปเนี่ยว่างพอดีก็เลยแบบพามาที่จริงอ่ะแฟนจะพามาทำงานเพราะว่าเกิดแม่ แล้วพอทีนี้คือแบบ ว่างพอดีก็เลยแบบ มา ก็เลยแบบพาแม่มาเที่ยว แล้วก็เลย
นั่นคือปลาหมึกนะ
เพราะว่าแบบแพงอะไร
บางคนบอกว่าให้เยอะกับหน้ากล้องหรือเปล่าไม่นะครับ จัดส่งแล้วก็ปกตินะครับก็ให้
ถามว่าเยอะไหมจัดส่งต้องถามลูกค้า
เยอะค่ะ
เหมือนไหมคะ
บางท่านบอกว่าจะส่งจะเยอะเหมือนแบบนี้ไหมจะส่งก็เยอะนะ
จัดส่งกิน รอบที่แล้วกิน6 คนค่ะรอบนี้4 คนจะหมดไหมไม่รู้
โอ้โห
จริง
โอ้ย ยังมีอีก
บางท่านบอกว่าทำมาให้สำหรับคนรวยไม่ใช่นะครับเมนู70ก็มีนะครับ70 100 150 120ก็มีนะครับเราไม่จำเป็นต้องสั่งเหมือนเขานะ
ใส่เจมั่งจริง
เจ๊หนึ่งเขาแบบว่าคอมเมนต์บอกว่าทำมาให้เฉพาะคนรวยไม่จริงเนาะ70แล้วก็มีเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
เราทำให้ทุกคนแหละถ้าสะดวกกินก็กินค่ะ
ใช่ ก็คือตามงบประมาณของเราแหละ
ใช่ 100 200เราก็ขายค่ะ แต่ขายตามวัตถุดิบที่เราสั่งแหละเรามากินตามที่เราอยากทานเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ
โอ้โหไม่ก็ก่อนเลย
จ้า
ยำยกร้านเปิ้ลขอหมุนหน่อยจะไปถ่ายลงไอ้นี่ลงเพจหน่อย นี่นะครับยำยกร้านกระท้อนนะครับไม่ใช่ 1,500 สิ
ใช่อันนี้ไม่เอาอันนี้ลูกค้าไม่เอาไข่แดงกับไข่เยี่ยวม้าเค็มนะเราก็จะเพิ่มเป็นกุ้งสดกับกุ้งสุกเข้าไปให้นะคะ
บวก
จะมองไม่เห็น
เป็นเท่าไหร่ครับเมนูนี้
อันนี้ก็บวกกระท้อนด้วยจะเป็น 1,550 บาทจ้า
อ๋อบวกไป50 บาท
ใช่ค่ะบวกแค่ค่ากระท้อนอย่างเดียว
โอ้ดูดิ แซ่บจัง <laughs> เมนูนี้ก็กระท้อน
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกระท้อนกุ้งสุกไข่เยี่ยวม้าแซลมอนจ้า ไม่เคยได้กินกันสักทีใช่ไหม มานี่ได้กินแน่ๆรอนานก็ยังไม่เหนื่อย
อันนั้นแบบโอ้
บางคน 7-8 ชั่วโมง เจ๊หนึ่งบอกไม่ค่อยอยากไปเพราะยืนนานมาก ยันจนห้างเปิดยันห้างปิดนะเจ๊หนึ่งนะ
<laughs> จะถอยหลังก็ไม่ได้มองหน้าเห็นหน้าลูกค้าก็ถอยหลังไปกินข้าวยังไม่ได้ เหนื่อยค่ะ
จะไปเยี่ยวยังไม่มีเวลา
<laughs> เข้าห้องน้ำยังแบบว่าต้องเกรงใจลูกค้า ได้เล็มๆกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ลูกค้าเยอะ
เหมือนเขาก็
ยิ่งเห็นเบื้องหลังในการทำ
<laughs>
เจ๊หนึ่งทำกุ้งปูเลย อันนี้เดี๋ยวเขาจะมีงานเหรอคะ
ใช่จ้ะมีวันที่ 14 10 วัน
มีพรุ่งนี้แหละค่ะเริ่มวันแรกถึงวันที่23
มาหาเจ๊หนึ่งก็มาเที่ยวได้นะครับมีตั้งแต่วันที่14ถึงวันที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
23จ้ะ
23นะ
โอ้ยาวเลย
จ้ะ เจ๊หนึ่งก็ขายปกตินะครับ
อยู่ตรงนี้แหละจ้า
ตอนแรกคิดว่า
ฉ่ำๆเลยกับกระท้อนนะคะบวกกุ้งสุกบวกไข่เยี่ยวม้าบวกแซลมอนจ้า น่ากินนะ เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูกุ้งสุกไข่ปูจ้ะใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวได้หมดไหม ข้าวโพดอย่างเดียว จ้ะ
ข้าวโพดอย่างเดียวมะม่วงด้วย งง
<laughs> เออ
เหลืองไปหมดเลย
จ้าเรียบร้อยจ้ะกับกุ้งสุกไข่ปูข้าวโพดมะม่วงจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ250จ้ะ
เก็บหมด
เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูหมูยอไข่แดงจ้า
ปิดร้านเหรอ อ๋อ
เขามีลูกค้านัดเขาเปิดตามเวลาอารมณ์
เปิดร้านแล้ว
<laughs>
แม่ปิดข้าวโพดหน่อย เปิดทำไม
แมงวันน่ากลัว
รถเขาไม่รู้กลับถอยหลังยาวเลยเนี่ย
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมูยอ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับหมูยอไข่แดงจ้า มันก็ ไม่ได้อยากให้
ใช่
มีก็ค่าที่มันแพงเกินเขาก็สู้ไม่ไหวกันหรอก
เมนูต่อไปเจ๊หนึ่ง
กับหมูยอปลาข้าวโพดจ้ะบวกปลากรอบแยกน้ำ
ประกอบไปแยกไปใช่ไหม
ประกอบเราจะแยกไป
มันไม่ค่อยกลัว เพราะว่าจะเอาไปตอน เดี๋ยวก่อน เอาไปทำหมันไม่งั้นโอ้โห ยิ่งกว่าเก่งลายพราง เป็นรูทั้งตัว
แต่แยกประกอบไปเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ นี่เซตนี้เลย
แล้วมันเชื่องกับเรา
เรียบร้อย
เอาที่ชอบกินอ่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนูกระท้อนไข่ปูนะคะ นี่เลยสำหรับออนไลน์ก็สามารถสั่งได้นะคะช่วงนี้เจ๊หนึ่งมีกระท้อนให้นะ สามารถทักมาถามก่อนได้นะ อร่อยมากเลยขอบอก นี่เลยฉ่ำๆกันเลยนะคะ
แข่งกับเสียงเพลง
กระท้อนไข่ปู
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อยากรู้ว่าเจ๊หนึ่งใช้กระท้อนพันธุ์อะไรครับเจ๊หนึ่ง
ทองกำมะหยี่จ้าแล้วก็ยีล่าเนาะเราจะมี2,000ที่เราใช้เพราะว่าเนื้อเปลือกอะค่ะเขาจะเยอะกว่าเนื้อเม็ดนะคะนี่เจ๊หนึ่งให้ดูนี่ เม็ดมันจะไม่ฟูมากเราใช้เน้นเนื้อเปลือก เนื้อเปลือกเขาจะนุ่ม
คือเอาว่าง่ายๆคือได้เนื้อเราไม่ต้องการเม็ดเนาะ
เราไม่ต้องการเนื้อเม็ดเราต้องการเนื้อเปลือกเยอะที่เยอะเวลายำแล้วมันจะอร่อย
ออนไลน์ก็มีรอบจะส่งยังไงเจ๊หนึ่ง
ก็ทุกวันจันทร์ค่ะสามารถจะส่งได้ สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคนที่พร้อมสั่งนะคะสามารถทักกันเข้ามาได้เลย
ไม่พร้อมก็สอบถามก่อนได้นะเจ๊หนึ่งเนาะ
จ้ะ ตอบหน่อยนะคะว่ารับไม่รับนะคะแจ้ง ตามสะดวกของลูกค้านิดนึงนะคะบางทีเจ๊หนึ่งเห็นเงียบไปเลย
เพราะเรามีคิวของเราเราจะได้ล็อกคิวให้ถูกเนาะ
<laughs> ใช่ นี่จ้า
ยำกระท้อนอะไรเจ๊หนึ่ง
ไข่ปูค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าลิขสิทธิ์ไงเราต้อง
นี่เลย
คุยหน่อย
ไข่ปู ทำไปเลย นี่น่ากินมาก กระท้อนไข่ปูจ้า
แต่ต้องบอกว่าไม่เห็นกระท้อนแล้ว
เห็นแต่ไข่ปูแล้ว จ้าเรียบร้อยค่ะ
สั่งตามกันได้นะครับกระท้อนไข่ปูกล่องนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
จ้า จ้า 250จ้า
เรียบร้อยจ้ะ
จ้า
เจ๊มาอีกแล้วเหรอ ยำกุ้งสดเท่าไหร่ในกี่ตัว
20ตัว
20ตัวโอ้โห
บวกกับแซลมอนพิเศษ2ชิ้น
เจ้าเดิมเลยใช่ปะ
เจ้าเดิมเจ้าเดียวที่กินกุ้ง20ตัว
เดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้เจ๊ เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
5 6
ไม่ใส่ปลาร้า แค่กุ้งอย่างเดียวก็เต็มหม้อเลยเจ๊หนึ่ง
เต็มหม้อแล้ว
เนี่ย โอ้โห ดูดิ
นี่ กุ้ง20ตัวนะน้ำยำต้องเพิ่มพิเศษ
ไม่ใช่คอนเทนต์นะเจ๊หนึ่ง
ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้กินจริง
กินจริงนะจ้า
หายไปนานก็มากินอีก
<laughs>
ไม่ค่อยได้ผ่านมาใช่ไหม กุ้ง20ตัวบอกแซลมอนพิเศษนะคะอันนี้
เขาก็กินของเขาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
กินโหดมาก โอ้โห สุดยอด ค่อยๆเทเจ๊หนึ่ง โอ้โห
หาผักไม่เจอเลยเจอแต่กุ้ง
กำลังมาก ทานกี่คนครับพี่ คนเดียว
กินโหดมากเลยกับกุ้งสด
โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวรอบหน่อย
จ้า กับกุ้งสดพิเศษนะคะบวกแซลมอนพิเศษ
ต้องบอกว่าทานหนึ่งคนเท่านั้นนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
กุ้งสดเกือบโลนะ
<laughs>
โอ้โหกิน
ใช้ 25ตัวโล
ดูดิ แล้วกินคนเดียวด้วยนะครับนี่
จ้า
โอ้โห
ฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะนี่ เลย
เรียบร้อยนะกับกุ้งสดเกือบกิน1 กิโลเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
จ้า
เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะกับเมนูกุ้งสุกไข่แมงดาจ้า นี่กุ้งสุกไข่แมงดาฝากสำหรับช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะแล้วก็ TikTok แซ่บตามเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยแล้วก็ YouTube เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ
ฝากสำหรับออนทัวร์ด้วยเจ๊หนึ่ง
ได้ก็10 11 12นะคะสิงหาคมนะเจอกันเซ็นทรัลศาลายานะคะ ก็ฝากกันไปเจอ
ก็มีหลายร้านนะเจ๊หนึ่ง
ใช่หลายร้านมากร้านดังๆทั้งนั้นเลยใน TikTok หรือว่าทางออนไลน์นะคะ
หมูกรอบก็มีนะ
ใช่ค่ะ
ร้านพระสุใช่ไหม
ร้านวัสสุมีเยอะค่ะหลายเจ้าเลย
แล้วก็บุ๋ม
แล้วกระบุ๋มเยอะแยะไปหมดเลย
หลายร้านมาก
นี่ ช่ำๆกันไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
กับ ใช่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า